ลูกเขียวอย่างเงี้ยเราเราไม่ให้ลูกค้าไปกินเพราะว่ากินแล้วเสียความรู้สึก
ค่ะ อืม อือหือ
ไม่ไม่เสียค่ะ
เราเอาไปทำน้ำ
ไม่เสียหรอก
ไวน์
ว่าจริงๆสามเดือนก็เริ่มได้ขายแล้ว
อ๋อก็เป็นไวน์อินทผลัม
ไว้เนี่ย นี่นะ
ถูกต้องตอนนี้กำลังตอนนี้ตอน
มันหวานไหมคะ
ปรุงไหม
นี้กำลังนะ
พี่ได้ปรุงอะไรเพิ่มไหม หรือว่า
ต้องมีนิดหน่อยฮะ
สดสด อ๋อก็เป็นสูตรของที่นี่ใช่ไหม
ต้อง ต้องปรุงตามรสชาติของเรา
แต่บางคนก็ไม่ชอบหวานนะคะไวน์ที่ชอบ
อืม
เราจะเราทำสามเกรดทำไวน์เมืองนอกเราทำไวน์ทั้งไทยทั้งนอกผสมกัน
แบบฝาด ฝาดฝาดเปรี้ยวๆใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าไทยจะออกหวาน
ใช่หนูไม่กินหวาน
อืม
แต่ถ้าไทยผสมนอกมันก็จะ
นะหนู
ติด
แอลกอฮอล์นิดนึงแล้วก็หวานนิด
อืมฮึ
ไวน์
นึง
อือฮึ
เมืองนอกจะออกรสชาติจืดๆแล้วมีความฝาดฝาดนิดนึงใช่แล้วมีแอลกอแอลกอฮอล์
อ่าแต่ถ้าไวน์นอกเลยก็จะออก ไปแอลกอฮอล์ มากกว่าก็เราเราก็จะ เขาจะทำให้เราชิมสี่สี่เกรดเราจะรู้ไง
อืม
อือฮึ
ตอนนี้กำลังทำขอใบอนุญาต
อืม
สุราชุมชน
อ๋อ อ๋อค่ะ
พอดีสามเดือนออกมาเราถึงขายได้
เดี๋ยวจะมาลองนะคะ
อืมพอดีเป๊ะ
ไม่งั้นไม่งั้นขายไม่ได้
เดี๋ยวมาลองมาลอง
ค่ะอันตรายอันตราย
ไม่ใช่อันตรายแล้วผิดกฎหมายเลยแหละ
<laughs> อันตรายไง
มีคนไปมีคนไปแจ้งปั๊บงานเข้า
นี่
น้ำตรงนี้
เอาของใส่ลงไปตรงนี้
มันก็ไหลออกตรงนี้
อ๋อ
ใส่ฝาหลังตรงนี้แล้วก็ไหลมานี้
ค่ะ
แล้วก็น้ำ
น้ำไปตรงไหน
น้ำก็ไหลอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วก็ถังมารองน้ำตรงนี้โอ้
ใช่
ทุกคน
ครับ
ไฮเทคอะ
ทีนี้เราตัวไหนที่มันตกเกรดที่มันลูกไม่ใหญ่ลูก
มาอีกแล้วค่ะ อินทผลัมสวนที่สอง เออ ที่นี่เขามีป้ายให้ดูด้วย ว่าวันที่เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ มันจะครบกำหนด อืม อันนี้เขาน่าจะหลายปีแล้วแหละ เพราะว่าต้นเขาแลใหญ่มากเลย
กินเอาของไปกิน
ใช่ใช่ ใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ น่าจะหลายปีแล้ว
ของไปกินแล้วปีหน้าก็ไปยืมเกินบาทดูขนมด้วยโอ้ยแม่ก็ต้องกลัว
แตกแล้วนั่นน่ะ ขนุนแตกแล้วนะ อ๋อ เขามีลำดับต้นนะ มีกระไดให้ขึ้นด้วยนะ โอ้ยสวนใหญ่อยู่เด้ เออ ว่าดีอ่ะเขามีเอ่อเวลามีอะไรระบุ ดูสิเนี่ย อ๋อ นี่ไงเขาก็เอาเข่งเอาอะไรมาไว้ เดินดีๆ อันนี้ต้นน้อย ถ้าน้ำเยอะมันก็จะเน่าอะเนาะ เดี๋ยวส่องนะทุกคน พาส่องพาส่อง นี่ โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่ นี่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 
นี่เหมือนโห
ใช่ โอ้ นี่แหละนี่แหละ ตำแตงตำแตง ตำตำแตง ไม่เด็ดค่ะดูเฉยๆดูเฉยๆอันนั้นเขาเปิดถกแบบอันนี้ให้ดู ใช่มันยังไม่สุก คะ เก็บกินได้เลยมันเขาไม่เปิดไว้ก็เลยไม่กล้า
อันไหนที่มัน
เราลองเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ไหนลุงคุณลุงคิดว่าตรงไหนลูกสวยๆ เปิดให้ดูหน่อยสิคะ อ่ะต้นนี้เนาะ อ่านี่ไงคุณลุงเปิดให้ดูแล้ว มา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 ซิม โอ้ ว่าแต่มันมันยัง
ยังไม่สุกดีครับ
อ่ายังไม่สุกดี
มันยังไม่ถึง
อ่าเลือกดูเลือกดู ลูกบนบนจะหวานอ๋อโอเค อือหือ หวานกินได้เลยใช่ไหมคะ
แต่มันจะผมบอกแล้วว่าจะ
อ๋อขอทดลองชิมสองลูกนะคะ
ครับเลยครับ
อืม
กรอบมากเลยเนาะ
กรอบกรอบ
แต่ว่าเยอะ
เพาะเกสรกิโลละสองหมื่นห้า
ครับ
ถ้าไม่ปลูกก็ผสมพันธุ์ไม่ได้ทุกคนอ้าย
ถ้าไม่ปลูกก็ซื้อเขา
อืม แต่ปลูกไว้เองอะดีที่สุดแล้วนี่มาดูต้นตัวผู้ ตัวผู้มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ดูสิเนี่ย อือหือ จะตามคุณลุงไปดูสีแดงนะคะ ส่วนนี้อยู่ที่ภูทาราค่ะทุกคน
นี่คือ
อันนี้สีเหลือง
โอ้ยไม่รู้จะ
อืม
ถ่ายรูปใกล้ๆดีกว่า
ถ้าไม่ไม่ไม่สุกกินเนื้อดำเนี่ยไม่อร่อย
อืมสีแดง โอ้ยแล้วทำไมออกแค่สองพวงอ่ะ
สามครับหนึ่งพวงตัดไปแล้วพวงหนึ่ง
สามสี่ อ๋อ โอ้ยสวย นี่ทุกคนมาชิมสีแดง
หวานจริงกรอบกรอบ
อืม
สีแดงสวยมากเลยเนาะ
อืม อืม อืม
มีต้นมีต้นเดียวเหรอคะ
ครับ
อร่อย อร่อย
ต้นเดียวอันนี้อัน
สีแดง
มีแค่ต้นอ่ะ
อืม มีสามพวง
ไม่เป็นไรวันนี้เราลงทุนไปเยอะแล้วขอเหยียบเลยนะ
ดูดูลูกจำๆครับ ดูลูกดำนะแต่ว่ามันจะติด
เอ๊ะ
เนี่ยเนี่ย
พิสูจน์สีแดง
โอเคอ่ะ
นี่อย่างนี้ครับเนี่ย
ตาตา อ่ะ
พิสูจน์สีแดง
มันมันมันแน่นมากเลยเนื้อทำไมอันนี้เนื้อเยอะมากเลยอ่ะ
พิสูจน์สีแดงทุกคน พิสูจน์สีแดง
ครับอันนี้มัน
อันนี้คือเนื้อเยอะมากเลยไม่เห็นเม็ดเลยเนี่ย
ครับคนละพันครับคนละพันครับกับตัวนั้น
เออใหญ่อยู่มากเออ
อร่อย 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 สีแดงทุกคน นี่ได้เวลากลับบ้านค่ะทุกคน ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
หาลอง
บ๊ายบาย
แม่อื่นเอาไปฝากไปฝากแม่ไป
อืม